พี่น้อง กินมอม่า ผักปลูกเองจ้ะผัก แล้วก็ซื้อไส้กรอกมานี่ไส้กรอกเห็นบ่ มอม่าแบบเกาหลีเกาหลีเพิ่นว่า เผ็ด ปลูกเองจ้ะนี่อันจากที่เขาเจ้าไปซื้อมาอ่า จากตลาดนะแม่จ้ะ ตลาดแล้วบัดนี้มันเหลือหากก็เลยเอาไปเสียบไว้จ้ะได้กินอยู่ สามรอบเลยเด้จ้ะ กินบ่จ้ะ มอม่า น่ากินมาก แต่อาจจะเผ็ดน้ำลายแตก ไส้กรอกคุณมามื้อเช้า พี่น้องเลยยังกินแล้ว มากินนำกันเด้อจ้ะ แซ่บอยู่ อืม อืม ผักน้ำจ้ะผักบุ้ง ผักบุ้งลวกกับผักบุ้งอืม ใส่กับอันผัดอันมาม่าเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ใส่ไข่ บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า ไข่กรอบ ชื่นใจ กินผักหลายๆแล้วพี่น้อง ผักปลูกเอง ดีใจ ครึ้มอยู่มืดมื้อพี่น้องเอ้ย อืม ผัก ผักลวก ฮ้อน <laughs> มันตอนเช้าย่างรู้ <laughs> ตกแลงมา งานบ้านเลยจ้ะ ฮ้อน <laughs> นี่ให้เบิ่งชัดๆใส่กรอกถุงนึง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ อืม มีเสียงแสงเลยด้วยจ้ะ เด็กน้อย เปิดปิดประตู อ้ำ คนลงมา อ้ำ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 ป้อน อืมอืมบ่ลง เผ็ดอยู่เด้อจ้ะ แต่สิดรอปเผ็ดลงมาหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราใส่เครื่องแบบ ใส่ผักใส่หยังลงไป แต่ก็แซ่บ ไผบ่แซ่บก็แซ่บจ้ะ มากินนำกัน ฝากกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะ จะไปละ ผัก ผักบุ้ง คำสุดท้ายเนาะจ้ะ คำสุดท้าย ไปละ ไปอีหลีเลยบัดนี้ บ๊ายบาย